โอเคครับ วันนี้เราไปจับปลามาครับวันนี้ก็จะปลาช่อน เผา นะครับก็โรยด้วยเกลือเข้าไป
โอ้เสียอันหมดแก้วแล้ว
ซ้ำไปแล้ว
มีทั้งเกลือเม็ดใหญ่เม็ดเล็กครับใส่เข้าไปครับ
อุ่นเครื่องเสียอันบอกอุ่นเครื่อง
เต็มที่ครับ
แม่เขาลงมา
สูตรใครสูตรมันครับ
ไม่
ที่โรยด้วยเกลือ
ถึงมา
อะไรครับ
สี่ห้าทุ่มแล้ว
ไคร้ ไร ยัดเข้าไป ยัด
ติดไม่มา
เข้าไป
ใคร อ๋อ
เองชุด
ใส่เข้าไป ตามด้วย ใบมะกรูดไปครับ ปลาช่อน
เออบางโทรหายเน็ตนี่ให้ไปดูไอ้
เข้าไปครับ
อะไร
มะพร้าวบันนีเพนได้มีไหมมะพร้าวน้ำหอมมาลืมไปแล้ว
ไม่ใช่ เป็นฝาโอ้โห
ใส่
เสียวเลยเสียไอ้นั่นเลยตัวเตี้ย
ไปถามยายเพนได้มีมะพร้าวน้ำหอมไหมเอามาสองลูก
เข้าไปได้ตรงนี้เข้าไปครับ ไม่ได้
แกก็โทรเองก็หมดเรื่องของแกก็ไม่โทร
ก็ไม่ว่างเนี่ย
แก
โทรให้อยู่โทรให้อยู่
โทรเป็นน่ะ
ให้มันไปถามแล้วมาเลย
ใบมะกรูดเพิ่มความหอม
ไม่เอาไว้หรอก
ฮะ
ไม่เอาไว้หรอก
อะไร เดี๋ยวก่อน
ตัดไป ไป
เกลืออีกเป้าเกลืออีกเป้า
ต้องเกลืออย่างเงี้ย
อืม หัวจะปวด
ตากล้องตากล้องจับไปเดี๋ยวเราจะไปลงเตาแล้ว
ก็ถือยกถาดมาดิ
กล้องมา
ยกไปทั้งถาดดิ
ยกถาดมาดิไม่วาง
อีกตัวเนี้ยตัวเล็กไม่ทำหรอ
ตัวเล็กที่หลังเอาตัวนี้ก่อน
ยกถาดมาเลย
ไปไปไปอย่างนี้ดีกว่า
หล่นซะป่ะ
ตากล้องทำมา เดี๋ยวครับสดไปสดครับกระดึกกระดึกอยู่มามาที่เตาดีกว่า เยี่ยม
ทำลีลาไง
ไฟ นี่ครับไฟกำลังได้ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวมือจะพองแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
บอกไปนะน่ะเดี๋ยวสิ
ลงไป
ตายยัง
นี่ครับรอครับ โอเค เดี๋ยวอัปเดตตอนสุกนะครับ
<laughs>
แต่บ่อเล็กๆอ่ะปลาช่อนเยอะมากอะนะงง มันคงมาจากที่อื่น
อืม
เดี๋ยวตอนนี้มีปลาอยู่เจ็ดอ้ากัดมือ ดูสดไม่สดครับ ตายแล้วยังกัดมือได้
ตายแล้วจะกัดมือได้เนี่ย
ดูโรยเจียครับ อืม
ลีลา เดี๋ยวดีไม่ดี จะเป็นป๋าโอ้โหเข้าไหม้หมด
ไม่
โอ้โหไหม้หมดเลย
โอ้โห ดูครับ
ปลาโอ้โห ตัวเล็กเดี๋ยวขึ้นเตานู้นก็ได้มั้ง
เตานี้แหละ
เบิกแอบเบื้องข้างไว้
ข้างๆไป อ่ะลงเตา ต้มเกลือ นี่ ไซส์พอเหมาะ น้ำเกลือ เจ็ดตัวครับวันนี้ครับเจ็ดตัว
โอ้ย
ตัวปรับ ปรับกล้อง โอเค มา แอบแอบไว้นี่แล้วกัน
อืมมันก็ดิกได้นะ
ยังไม่ตายเลยไอ้ตัวนั้นนะ
เกลือลง โอเค โอเค
ให้โยนกลับไปเลยอะวางจะไหม้ ตัวใหญ่ไม่เป็นไรตัวเล็กก็จะไหม้
พริกอ่ะ
โอ้ยติกนู้นมานี่ไง
ครับ อืม ขาดโดนปากอ่ะ สดสด
แม่ของไอ้ดำน่ะมันไปเก็บ
นะ
ฮะ
เอาออกนี่เลยโทโลทะเลมานี่เลย
ย้ายสัมมโนครัว
มีดมีดนี้ไหนขอม่วง
นี่กินเล็กไปไหนไว้ใบ
ขึ้นมา
มีดบนเขียงนู่นนู้นแม่
เอ้ยคนเขาชมอร่อยทำใหญ่เลยน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย เปิดร้านแล้วเขาบอกอ่ะ
ขายเนี่ยหน้าเปิดหน้าบ้านนะ ไม่มีใครซื้อนะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ทำไปให้มัน
เออ
เออ กล้องมันส่องไม่ติด
ตรงนู้นตรงนู้น
กล้อง
ไอ้ไว้ว่าบริหลับไปแล้ว
หลับแล้วมั้ง
ทำไมแม่ทำอะไรนะ
โอ้ย
น้ำตาลตักไปยังมัน
ไม่ไม่ได้ตังค์นี้ไง
ผ่านไปเมื่อกี้นี่กลิ่นรุ่น
ไอ้กางเกงขาสั้นเขาอยู่ข้างในปะ
เนี่ยกวาดเสร็จแล้วห้องเนี่ย
ไอเน็ตมันถูแล้ว
เดี๋ยวชูเข้าไปนอนหลายวันเลย มีชูออกมารุ่นหลังก็ไปนอนอยู่งั้นน่ะ รุ่น รุ่นปีใหม่นะแม่เนาะ ปียาวมาเนาะผมไม่ได้เข้าไปนอนในบ้าน
ดูกัน ชัดๆ
เลี้ยงดาวเธอตักมีแม่ตักมาให้ความลูกเลย
โชว์ โอเคครับ ทั้งหมดเจ็ดตัว
โอ้ยเดี๋ยวก่อนก็ได้ยังไม่สุกแล้ว
ใส่ปลา
ตัวใหญ่ ผมก็ย่างไปเรื่อยๆ
ดีนะมีมือคุกมาเนี่ย
ซื้ออันอะไรกับดักหนูเนี่ย
ครับ
กับดักหนูอะ
เอ่ออันนี้เขาขาย ผมซื้ออันนี้เธอซื้อมาสามร้อยห้าสิบ
ทั้งหมด
งงนะเนี่ย
มันมีสิบอัน
กล่องอ่ะ
ใช่แต่อันนี้คือเขาแบบว่า modify มาแล้ว ถ้าถ้าเขาไม่ modify เราก็ซื้อ มันจะอันละประมาณสิบห้าบาทอะ ถ้าเรา
ไหนเหรอไปดักหนู
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวจะว่า
แล้วจะไปเติมน้ำมันที่ไหนเนี่ย
โหงยาว
จะไป
กลับ
จะไป ก็มาแวะเนี่ยจะชวนไปดักหนู
เออ โอ้โห
อ้าวจ้าไป
เช้าเช้าขับ
ต้องเอาตังค์
ไปแม่
จะต้องไปค้างคืน
เอาอยู่บ้านไป
ฮะ
อยู่บ้านไม่ได้ไป
อะไร
อยู่ที่บ้าน
ทำไมอ่ะ
จะไปหาหนูข้างหน้า
มันไม่ค่อยมีหนูอ่ะ
โอ้ยคนพาไปซะก่อนนะพี่
ไปดูดน้ำบ่อหรือน้ำเกาะ
คอยใส่บ่ออย่าเป๊กไว้
เชื่อ
ไป
แล้วใคร
ไปเฝ้าหนูตอนนี้ก็เฝ้าทาง
ไหนปืนแม่
ฮะ
เดียวแล้วเพลินเลย
เอาไอ้นั่นไม้ช่างแป้งมา
แล้วแล้วแล้ว
ปืน
แล้วไปนอนหรือกลับ
อะไรแล้วไปเติมน้ำมันอย่างเดียวตั้งแต่เช้าไม่ได้ไปเติมเลยเนี่ย
ดับไปแล้วมั้ง
นี่แหละฝอยทอง
ยัง
ทองยอด
อุ้ยเกือบเอาป่ะล่ะ
ตะลิงให้มันสิ
ลินได้
บาทด้วยสาม
เอาสักที
อืม
มาแก้ววะ
ทีหนึ่งพอหรือ
ส่วนมากได้ทีเดียว ทีที่สองไม่ได้แล้ว
เอาไปไหมแม่
ซ้ำ
ไป
ซ้ำไม่ได้
จำไม่ได้ ถ้าหนุ่มๆนะโอ้โห พอพอลูกพี่เดี๋ยว
เปิดเลยนะ
เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง
ที่เปิดที่ปิดที่เปิดมันมีอ่ะ เปิด
ว่า
เนี่ย มะม่วงแอบ
กำลัง ได้ที่แล้วตัวใหญ่
ไม่ใช่แนวเลยอย่างเงี้ย
ชื่อเราเข้ม
หรือลองกินเลยลองลองชิมน้ำจิ้มเลย็
ก
คนกรุงเทพก็ทำเนี่ย โหหยาบเป็นอะไรเลยเนาะ
ค่อยๆเด้งขา
ตำแค่ ตำแค่แตกๆก็พอแล้ว
ใกล้แล้วครับ เริ่มขาวแล้วครับ
เนี่ยก็ถ่ายก็ถ่ายทำด้วยนะ เด็กบ้านเนี่ยที่นุ่นมาเลยทักษิณมาแล้ว
เอ้า
อ้าว
อ้าว
มาครับ
มายังไงกันนะ
ไอ้
อาตี
นั่นนั่นเด็ก
ทีหลังมึงอะมึงอะอย่าไม่ต้องมาบ่อยเปลือง
อืม
ไอ้ ไอ้ช่างเด็ก
อ่ะมามา
ไอ้เสกอะ
ได้ยัง เสกว่า
เสกว่าเดี๋ยว
ไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะลูกใจ
ลูกยายจำลองอะ
สำรอง
เออนั่นเนี่ย
ไอ้เสก
เสก
แล้วเข้าไปเนี่ย
ปักปัก